สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่งานวิจัยเรื่อง กฎหมายการุณยฆาตกับสังคมไทย โดยสัญญพงศ์ ลิ่มประเสริฐ และอนิสา มานะทน จากการศึกษาวิจัยกฎหมายการุณยฆาตกับสังคมไทยประเด็นในเรื่อง สิทธิการตาย หรือการกระทำการุณยฆาตเชิงรุกการเร่ง หรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ พ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรค แนวทางโอกาสความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะสามารถผลักดันประเด็น สิทธิการตาย หรือการกระทำการุณยฆาตเชิงรุกนั้น ตามข้อเท็จจริงจากการศึกษาพบว่า ในประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายใดรองรับ เมื่อไม่มีกฎหมายรองรับแล้ว นั่นหมายความว่าประเด็น สิทธิการตาย หรือการกระทำการุณยฆาตเชิงรุก ไม่สามารถกระทำได้ และหากศึกษาในด้านความเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆในประเทศไทย ที่ส่งผลให้ประชากรไทยเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆ ได้แก่โรคมะเร็ง และเนื้องอกโรคหลอดเลือดในสมองโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจขาดเลือด อัตราการรักษาให้หายขาดนั้นย่อมเกิดขึ้นได้ยาก จึงเป็นไปได้ว่าผู้ป่วยเหล่านี้จะตกอยู่ในสภาพผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ และตกอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตในที่สุด ซึ่งหากผู้ป่วยถึงแก่ความตายในระยะเวลาที่รวดเร็วหลังการเจ็บป่วย ย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลดีกับผู้ป่วยมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับการต้องตกอยู่ในภาวะผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ และนอนรอความตายที่ไม่แน่ชัดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อาจสร้างความทุกข์ทรมานให้เกิดขึ้นกับผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มติดเตียง หรือผู้ป่วยกลุ่มที่เรียกเป็นภาษาพูดว่า เจ้าหญิงเจ้าชายนิทรา นั่นเอง ปัจจุบันประชากรไทยสามารถเข้าถึงสิทธิการตายอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้สองกรณีคือ หนึ่ง การอนุญาตให้บุคคลมีสิทธิทำหนังสือ แสดงเจตนาไม่ประสงค์ จะรับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตน หรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วย Living Will สอง การดูแลแบบประคับประคองอาการ ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต Palliative Care เพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตเท่านั้น ซึ่งในประเทศไทยก็ได้มีการบัญญัติสิทธิต่างๆไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญในหลายประเด็นเช่นกัน อย่างสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคของประชาชนย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย แต่เมื่อพิจารณาเจาะจงถึงสิทธิการตายกลับมิได้กล่าวถึงไว้แต่อย่างใด หากมีการเรียกร้องในเรื่องสิทธิการตายเกิดขึ้นในประเทศไทย สิ่งที่ถือว่าเป็นตัวแปรที่ต้องให้ความสำคัญและควรระมัดระวังอย่างยิ่ง คือ ผลลัพธ์ของสิทธิ เพราะว่าการถึงแก่ความตายของมนุษย์หนึ่งคน เป็นการได้มาซึ่งสิทธิของบุคคลอื่น หรือเป็นการขาดซึ่งสิทธิของบุคคลอื่นได้เช่นกัน เพราะประเด็นการเข้าถึงสิทธิการตาย เป็นเรื่องเปราะบางทางสังคม ประกอบกับยังเกี่ยวข้องกับหลากหลายแวดวง สาขาวิชาต่างๆ รวมถึงความศรัทธา และความเชื่อทางศาสนาพุทธด้วย ดังนั้นแนวทางโอกาสความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะสามารถผลักดันประเด็น สิทธิการตาย หรือการกระทำการุณยฆาตเชิงรุกการเร่ง หรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น ได้หรือไม่ พบว่าปัจจุบันประชาชนไทยสามารถเข้าถึงสิทธิการตายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ปรากฏหลักฐานรองรับทางกฎหมายตามมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการตามหนังสือแสดงเจตนา ไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิต หรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพบว่า มาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น ประกอบด้วยเงื่อนไขสำคัญคือการเสียชีวิตต้องเป็นไปอย่างธรรมชาติ คือต้องไม่ใช่กระทำการุณยฆาต เชิงรุก Active EUTHANASIA และไม่ได้ให้สิทธิการกระทำการุณยฆาตแบบช่วยเร่งให้เสียชีวิตเร็วขึ้น ประชาชนมีสิทธิแสดงเจตนาล่วงหน้าเกี่ยวกับการเสียชีวิตของตนเองว่า เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้ว จะขอใช้สิทธิเสียชีวิตตามธรรมชาติได้ ด้วยการไม่ประสงค์จะให้ใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพื่อยืดระยะเวลาความตายออกไป จากการศึกษาเปรียบเทียบกับแนวทางกฎหมายของต่างประเทศ พบว่าในปัจจุบันมีหลายประเทศที่อนุญาตและเปิดโอกาสให้สามารถกระทำการุณยฆาตเชิงรุกการเร่ง หรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้พ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรค โดยแต่ละประเทศจะมีกฎหมายแนวทางหรือวิธีการแตกต่างกันไป อย่างเช่นในประเทศเนเธอร์แลนด์ ถือเป็นประเทศแรกของโลกที่ผ่านกฎหมาย เพื่อทำให้การดำเนินการจบชีวิตของผู้ร้องขอ โดยขั้นตอนทางการแพทย์ เป็นเรื่องถูกต้องตามกฎหมาย คือ The Termination of Life on Request and Assisted Suicide ประเด็นหลักที่สำคัญของกฎหมายฉบับนี้ คือการอนุญาตให้แพทย์ดำเนินการกระทำการุณยฆาต ผู้ป่วยตามที่ได้ยื่นคำร้องขอเพื่อขอการกระทำการุณยฆาตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้นั้น จำเป็นต้องประกอบด้วยเงื่อนไขสำคัญสองประการคือ หนึ่ง ผู้ป่วยได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมาก และไม่สามารถอดทนต่อความทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บป่วยได้อย่างแท้จริง สอง การไร้ซึ่งความคาดหมายว่าการรักษาโรคและผลลัพธ์จากการรักษาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีแนวโน้มจะดีขึ้น การคาดหมายถึงแนวโน้มการหายจากโรค ต้องเกิดจากการพิจารณาด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของแพทย์ด้วย จากการศึกษาพบว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่ถือว่าการกระทำการุณยฆาตในลักษณะ Mercy Killing หรือ Active Euthanasia คือ การเร่งหรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้พ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรคสามารถกระทำได้โดยถูกต้อง โดยไม่ถือว่าการกระทำการุณยฆาตเป็นการกระทำที่โหดร้าย ขัดหลักวิถีทางสังคมจริยธรรมศีลธรรมศาสนา รวมถึงกฎหมายในส่วนของการปฏิเสธการรักษาก็สามารถกระทำได้ด้วยเช่นกัน ด้วยการมีกฎหมายรองรับด้วยการแสดงเจตนารมณ์ด้วยการทำหนังสือขณะที่ยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนบริบูรณ์ว่าไม่ขอรับบริการทางการแพทย์ อันมีจุดประสงค์เพียงเพื่อยืดระยะเวลาการเสียชีวิตออกไป หรือในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นประเทศตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุด เกี่ยวกับการกระทำการุณยฆาตเชิงรุก อาจกล่าวได้ว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือ ดินแดนที่ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาล ให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบทั่วทุกมุมโลก ประสงค์อยากกระทำการุณยฆาตมากที่สุด เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีกฎหมายอนุญาตให้ผู้ป่วยสามารถยุติชีวิตตนเองได้ และยังมีสถาบันเกี่ยวกับการยุติการรักษาสำหรับผู้ป่วยต่างชาติ เรียกว่า Dignitas Suicide Clinic อีกด้วย ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นประเทศเดียวในโลกที่อนุญาตให้ประชาชนของประเทศอื่น สามารถเข้ารับบริการการฆ่าตัวตายโดยความช่วยเหลือของแพทย์ได้ จากการศึกษายังพบว่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีมุมมองต่อการกระทำการุณยฆาตต่างจากประเทศอื่น ๆ โดยมองว่าการดำเนินการเพื่อจบชีวิตเป็นประเด็นทางสิทธิมนุษยชนมากกว่าที่จะเป็นประเด็นเรื่องสุขภาพ และมีมุมมองเรื่องการจบชีวิตในฐานะสิทธิมนุษยชน ซึ่งได้รับอิทธิพลแนวคิดจากอนุสัญญายุโรปว่าด้วยสิทธิมนุษยชน European Convention on Human Rights โดยมองว่าการฆ่าตัวตายถือเป็นอัตตานัต Autonomy ของปัจเจกชนที่มีสิทธิในการตัดสินใจในความตายของตนเอง ภายใต้สถานการณ์และเวลาที่ได้เลือกไว้ก่อนหน้าแล้ว หรือในประเทศแคนาดา ก็อนุญาตให้แพทย์ดำเนินการช่วยผู้ป่วยให้จบชีวิตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งในรูปแบบของการุณยฆาต และการให้ความช่วยเหลือให้ฆ่าตัวตายโดยแพทย์ได้ ความช่วยเหลือทางการแพทย์ให้จบชีวิต Medical Aid in Dying โดยเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยที่ความตายตามธรรมชาติไม่สามารถที่จะมองเห็นล่วงหน้าได้อย่างมีเหตุผล ก็สามารถร้องขอจบชีวิตได้สำหรับการร้องขอความช่วยเหลือทางการแพทย์กำหนดให้ผู้ป่วยต้อง อยู่ใกล้ความตายในระดับที่สามารถคาดการณ์ได้อย่างมีเหตุมีผล โดยต้องมีการพิจารณาความเหมาะสมเป็นกรณีกรณีไป นอกจากนี้กระบวนการตามกฎหมายของประเทศแคนาดายังมีความซับซ้อนสูง สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของ รัฐในการปกป้องสิทธิของผู้ป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยโดนเอารัดเอาเปรียบจากญาติหรือแพทย์ที่อาจได้รับประโยชน์โดยตรงจากความตายของผู้ป่วยด้วย สรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะ สำหรับการกระทำการุณยฆาตเชิงรุกการเร่งหรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบพ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรค ถือเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงในสังคมอย่างมาก เนื่องจากเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสิทธิการตายกับหลักทางจริยธรรม ศีลธรรมคำสอนทางศาสนา วิถีทางสังคม บรรทัดฐานทางสังคม Social Norm ตลอดจนความศรัทธาและความเชื่อทางศาสนาพุทธ ปัจจุบันประเทศไทยก็ยังไม่สามารถกระทำการุณยฆาตเชิงรุก การเร่งหรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ พ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรคได้อย่างเด็ดขาด เนื่องจากไม่มีการบัญญัติกฎหมายรองรับ และไม่เคย แม้แต่จะมีการยกร่างกฎหมายว่าด้วยเรื่องดังกล่าว รวมทั้งไม่มีกฎหมายอื่นใดที่สามารถนำมาใช้เทียบเคียงได้ จึงเห็นควรยกร่างเกี่ยวกับการกระทำการุณยฆาตเชิงรุก การเร่งหรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ พ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรค ด้วยการควบรวมมาตรา สิบสอง พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการตามหนังสือแสดงเจตนา ไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิต หรือเพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว อาจนำตัวอย่างการบัญญัติกฎหมายของต่างประเทศมาปรับใช้ได้ เช่น หนึ่ง การมีกฎหมายเฉพาะที่ว่าด้วยเรื่องประเด็น สิทธิการตาย หรือการกระทำการุณยฆาตเชิงรุกการเร่ง หรือช่วยเหลือให้เสียชีวิตเร็วขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษาพยาบาลให้หายขาดเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ พ้นจากอาการทุกข์ทรมานจากโรค สอง การกระทำการุณยฆาตทั้งเชิงรุก และการกระทำการุณยฆาตเชิงรับ สามารถกระทำควบคู่กัน และให้ประชาชนเป็นผู้มีสิทธิเลือกได้ และถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่อาจมอบอำนาจให้แก่กันได้ สาม แนวทางหรือวิธีการการกระทำการุณยฆาต เช่นการใช้ยากลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับหลอดเลือด หรือการให้รับประทานยาในขนาดสูงเกินความจำเป็นเพื่อออกฤทธิ์ลักษณะกดระบบประสาท แบบหลับสนิทผ่อนคลายร่างกายและจิตใจให้สงบ และเพื่อให้กล้ามเนื้อหัวใจหยุดการทำงานลงในที่สุด สี่ การกลั่นกรองลักษณะผู้ป่วยที่แพทย์พิจารณาแล้วว่าควรอนุญาตดำเนินการกระทำการุณยฆาตด้วยการยื่นคำร้องขอเพื่อขอการกระทำการุณยฆาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยอาจมีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาการยื่นคำร้องขอเพื่อขอการกระทำการุณยฆาต ห้า การขอความเห็นจากแพทย์อื่นที่ไม่ใช่แพทย์ที่ทำการกระทำการุณยฆาตเชิงรุกเพื่อสอบทานการวินิจฉัยของแพทย์ที่จะทำการุณยฆาตเชิงรุกว่าได้ใช้ดุลยพินิจตามวิชาชีพอย่างเต็มที่ ส่วนข้อที่ หก การจัดตั้งองค์กรเอกชนเพื่อบริการการกระทำการุณยฆาตเชิงรุก ผู้วิจัยเห็นควรว่ายังไม่อาจให้มีในประเทศไทยในระยะแรกเริ่ม เนื่องจากยังเป็นการยากที่จะควบคุมการกระทำที่เป็นการกระทำเกินสมควร เพราะการตายของมนุษย์ผู้หนึ่งย่อมนำมาซึ่งสิทธิของมนุษย์อีกหลายคน คณะผู้วิจัยขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ